สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะมาสาธิตการเพาะไอหัวหอมแดงนะคะ หอมแดงมันใกล้ เน่าหมดแล้วค่ะ ต้องคัด นี่อันนี้คือ อันนี้คัดออกมานะคะ เป็นหัวนะคะ นี่ หัวแบบนี้ หัวแบบนี้ ตัดตัดรากออกก่อนนะคะ ตัดตรงรากออก นี่ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบนี้ ถ้าอันไหนมีสีเขียวไม่ต้องไปตัดข้างบนก็ได้ค่ะ ใส่นี้ไว้ นี่มีสีเขียวกันหมดเลยอ่ะ มันออกเอง เฉพาะตัดตัดรากให้มันแตกออกอีก นี่ ต้องแยกกลีบออกนะคะ มันจะได้ขึ้นคนละต้น จะได้แตกกอออกมา แล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดรากออกก่อน ให้มันแตกขึ้นใหม่ มันจะได้รากเยอะกว่าเดิม ขั้นตอนที่สองต้อง ซาวน้ำออกก่อน ซาวออกก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วแต่กะว่ามันอมน้ำ นะคะ แช่ไว้แบบนี้ ประมาณสิบนาที แล้วก็เอาอันนี้ใส่น้ำนะคะพรมน้ำแต่อันนี้มันมีน้ำมาด้วยก็ไม่ต้องพรม เทน้ำเลยให้มันอมเองตามธรรมชาติค่ะ อันนี้มันติดน้ำมาด้วยไง แล้วก็ห่อนะคะ ห่อไว้อย่างนี้ หรือบางคนเขาเอาผ้าค่ะ ผ้าผ้าค่ะเอ้ยผ้าสะอาด แบบนี้ ห่อไว้แบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ สามสี่ วันรากมันจะงอกออกมาใหม่แล้วก็เอาไปปลูกนะคะ เหมือนอันนี้ทำไว้แล้วค่ะ อันนี้คืออันที่ทำเสร็จแต่ยังไม่มีราก เพราะว่าอันนี้เพิ่งทำเมื่อกี้ เดี๋ยวอีกสามวันเดี๋ยวจะอ่า ไอ้ถ่ายจะทำวิดีโอให้ดูอีกค่ะ อีกสามวันจะต่อเนื่องกัน โอเค แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ จะเปิดกล่องให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้มีรากเยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ที่ทำไว้สามวัน รากงอกออกมาใหม่แล้วนะคะ นี่ เยอะเลยค่ะ อันนี้คืออันที่มีต้นเขียวงอกตอนนั้น แค่ให้รากรากมันงอกมาใหม่ค่ะ นี่รากงอกออกมา เอาไปลงนี่ขึ้นเร็วมากๆนะคะ เพราะว่า <coughs> แล้วก็โอกาสรอดมีสูงมากนะคะ เพราะว่ามีรากแล้ว ถ้าเอาหัวปกติไปลงเลยอะ่ะ บางเวลาหัวเน่านะคะ เพราะว่าไม่ได้คัด มันก็ตายเฉยๆแล้วขึ้นไม่สม่ำเสมอค่ะ ขึ้น ต้องเอาลงไปปลูกใหม่ นี่ค่ะรากเยอะเลยค่ะ หัวหอมแดงนะคะ หอมแดงศรีสะเกษค่ะ เอามาจากเมืองไทยนะคะ ตอนนี้จะเอาไปลงที่แปลงอ่า ที่อ่าสเปนนะคะ เตเนริเฟ่ เกาะเตเนริเฟ่ ที่สวนนี้ค่ะ